น้อมกราบเทพเท้าท่านอาจารย์เจ้าค่ะ น้อมกราบสวัสดีเจ้าค่ะ
ครับสาธุครับท่านบุญธิดาสิริโภไคยผู้เดินมรรคแบบพระอนาคามีครับเชิญครับอาการทางจิตของท่านในส่วนของปฐมฌาน เชิญครับ
น้อมกราบขอโอกาสท่านอาจารย์เจ้าค่ะ รอบเมื่อคืนเจ้าค่ะ นั่งดับผัสสะ ต่อเนื่องต่อเนื่องสำรวมอินทรีย์ให้บริบูรณ์อยู่ที่ปลายจมูกเจ้าค่ะ ก็ณขณะนั้นก็จึงเกิดความ เอ่อ ความคิดเรื่องราวที่ผัสสะขึ้นมาระหว่างวันนะคะ เป็นเจโตสัมผัส ส่วนใหญ่เป็นจะเป็นเรื่องของอดีตที่ดับไม่หมด ที่เกิดขึ้นมาแล้วค่ะ เมื่อมีความเพลินก็จะคิดตามและเพลินออกไป เป็นกามฉันทานิวรณ์ ถีนมิทธานิวรณ์ อุทธัจจกุกุจจนิวรณ์เจ้าค่ะ ก็ข้าพเจ้าก็จะใช้ เอ่อ ก็จะอัญเชิญมรรควิธีหนึ่งองค์ธรรมดับผัสสะต่อเนื่องจนกว่าจะเกิดความ
สิ่งที่เกิดขึ้นนั่นท่านยินดีกับเขาหรือไม่ยินดีไหมหรือว่า
มี
เฉยๆ
มี มันจะมี มันจะมีบางช่วงที่เพลิน นั่นคือความยินดีเจ้าค่ะ แต่พอรู้ตัวก็จะดับผัสสะไม่เพลินต่อ
ถืออันนั้นก็คือเป็นเป็นความเพลินแล้วก็อยู่ในรูปของพยาบาทด้วยนะ
อืม
พยาบาทเบียดเบียนตัวเองก็คือยินดีไม่ยินดีก็รวมอยู่ในพยาบาทนั่นแหละก็คือชอบไม่ชอบใช่ไหมล่ะ ที่เราจะไม่พอใจก็คือเราไม่ชอบเราโกรธเราเกลียดถูกต้องไหม
เจ้าค่ะ
แต่ถ้าเรายินดีเราพอใจเราชอบ ใช่ไหมนั่นก็คือสิ่งที่ เรามีความยินดี เนี่ยความพยาบาทต่างๆก็กลายเป็นความดีความชอบความพอใจ เพราะนั้นก็เท่ากับเบียดเบียนตัวเองโดยไม่รู้ผู้เดินมรรคก็โดนเข้าไปด้วย เข้าใจยังเบียดเบียนตัวเองและผู้อื่น
เจ้าค่ะ
มา อ่ะสาธุเชิญครับเขาอยู่ด้วยกันครับเขาอยู่ด้วยกัน
ก็อาการ ที่เพลินนะคะ ก็ไม่ไม่ไม่นานค่ะ ก็ ดับผัสสะต่อเนื่องจนกว่าจะเกิดความโล่งโปร่งเบาเจ้าค่ะ ข้าพเจ้าก็ดับผัสสะดับผัสสะรัวๆอย่างเดียวค่ะ พอโล่งโปร่งเบาแล้วองค์นิวรณ์ห้าดับไปแล้วจึงจึงแผ่เมตตาเจโตวิมุตติเจ้าค่ะ ธรรมทั้งหลายย่อมหลั่งไหลไปสู่ธรรมทั้งหลายธรรมทั้งหลายย่อมยังธรรมทั้งหลายบริบูรณ์ เกิดองค์วิตกวิจารข้าพเจ้าก็ดับผัสสะ ต่อเนื่องอย่างเดียวนะคะ เอ่อพอโล่งโปร่งก็ค่อยแผ่เมตตาค่ะ แต่ว่าช่วงที่วิตกวิจารเข้ามาค่ะ องค์วิตกก็เข้ามาค่อนข้างเยอะค่ะ ก็จะดับผัสสะอย่างเดียวก่อน จนเขาเบาบางลงค่อยแผ่เมตตาค่ะ พอกระทำต่อเนื่องไปวิตกวิจารก็เริ่มสงบลงค่ะ สงบลงไปค่ะ เพราะธรรมทั้งหลายย่อมหลั่งไหลไปสู่ธรรมทั้งหลาย ธรรมทั้งหลายย่อมยังทั้งหลายบริบูรณ์ เกิดองค์ปิติค่ะ มีอาการ เกิดแทงตามร่างกาย แต่ว่าอาการที่เขาเกิดขึ้นมาค่ะ ข้าพเจ้าก็ไม่ได้ไปสนใจอะไรค่ะ ก็ไว้ที่ปลายจมูกดับผัสสะอย่างต่อเนื่องค่ะ ไม่สนใจอาการที่เกิดขึ้น แล้วทีนี้ก็พอพอองค์นี้เขาทำอะไรไม่ได้ก็ก็จะมีองค์ถัดไปก็คือองค์ตัณหาที่คอยกระซิบเข้ามาก็มีอะไรที่ผุดขึ้นมาให้ดับก็ดับผัสสะด้วยมรรควิธีหนึ่งองค์ธรรมอย่างต่อเนื่องต่อเนื่องค่ะ ก็ไม่ได้ไปเชื่ออะไรเสร็จแล้วองค์นี้ก็ทำอะไรไม่ได้ต่อไปเขาก็มีองค์ถัดไปก็เป็นเกิดอาการหาวขึ้นมาค่ะ อ๋อนิวรณ์ห้าองค์นิวรณ์ห้าเริ่มตื่นขึ้นมาค่ะพอหาว ค่ะพระเจ้าข้าพเจ้าก็ดับผัสสะกำหนดสมาธิไว้ที่ปลายจมูกค่ะก็เป็นการสำรวมอินทรีย์ให้บริบูรณ์ชาร์จกำลังอย่างเร็วค่ะ ค่ะพอชาร์จกำลังอย่างเร็วที่เขาจะวูบหลับเขาก็ไม่หลับค่ะ เขาก็ ก็รัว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 อยู่ตรงนั้นค่ะ พอรัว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 อยู่ตรงนั้นค่ะเขาก็ทำให้เกิดอาการ
อืม
พูดแล้วเอ่อลิ้นลิ้นเหมือนพันกันอย่างเงี้ยข้าพเจ้าก็ดับผัสสะ สำรวมอินทรีย์ใหม่ค่ะตั้งไว้ที่ปลายจมูกแล้วก็ ท่องนัยยะให้ชัดเจนชัดถ้อยชัดคำค่ะมีสัมปชัญญะอยู่ที่ปลายจมูก อย่างเงี้ยค่ะข้าพเจ้าก็กระทำต่อเนื่องด้วยมรรควิธีหนึ่งองค์ธรรมดับผัสสะอย่างต่อเนื่องค่ะพอเขาโล่งโปร่งขึ้นมาก็แผ่เมตตาค่ะแล้วก็ถึงเวลานาฬิกาดัง หมดเวลาแล้วค่ะท่านอาจารย์ อ๋อแล้วก็ในองค์ปิติที่ที่กล่าวมาเนี่ยค่ะก็จะมีอาการ เจ็บปวดเวลานั่งสมาธิด้วยก็ไม่สนใจเขาแล้วค่ะน้อมกราบท่านอาจารย์เจ้าค่ะ
อ่ะสาธุ ก็โดยรวมก็มีความก้าวหน้าขึ้นแต่ก็อย่าประมาทนะครับ การประมาทก็จะทำให้เราเนี่ยขาดสัมปชัญญะ และก็ในการที่ท่าน ดับผัสสะรัวๆเร็วๆก็ถือเป็นกำลังที่มีขึ้นนะครับแต่ขณะเดียวกันที่ รัวๆเร็วๆก็ให้ถูกต้องตามบทพยัญชนะ นะครับให้ถูกต้องตามบทพยัญชนะเพื่อไม่สูญเสีย สิ่งที่เป็นสัมปชัญญะไป ไม่งั้นเดี๋ยวจะกลายเป็นสัญญาเนาะ นะพอสัญญาเขาจะไม่มีระเบียบแบบแผนก็จะไขว้ไปไขว้มารัศมีแห่งธรรมจะไม่ปรากฏ นะครับก็เดินมรรคถูกต้องแล้วก็เดินต่อไปแล้วก็ เพิ่มเป็นมรรควิธีสี่ของธรรมได้แล้ว นะกำลังพอที่จะต่อสู้กับเขาได้แล้วแล้วก็ระหว่างวัน นะครับระหว่างวันก็อย่าทอดทิ้งธุระ นะครับเรื่องของ การทำ YouTube ก็ดีขึ้นนะครับเป็นสิ่งที่ชื่นชมตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่ชื่นชมก็ทำต่อไปนะครับก็เป็นเรื่องดี รวดเร็วนะครับก็จะทำให้มรรควิธีของท่าน เกิดปรากฏเด่นชัดขึ้นเด่นชัดขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะอะไรเพราะเป็นการสร้างความดีถวายพระองค์
เนี่ยดีครับ
โอเคมีคำถามเพิ่มเติมไหม
ไม่มีแล้วเจ้าค่ะน้อมกราบแทบเท้าท่านอาจารย์ที่เมตตาเจ้าค่ะน้อมกราบอนุโมทนาสาธุ
เดี๋ยวช่วงช่วงต่อไปนี้ของเราค่อนข้างที่จะยุ่งกับโกดังนะเพราะว่าต้องไปตีเส้นหาลายเพื่อจะขนของเข้าแล้วก็ หาตำแหน่งวางทั้งหมดก็อาจจะ ใช้เวลาในการติดต่อได้น้อยลง นะครับอาจจะไม่เป็นช่วงเวลาที่ได้เคย ให้ทำกันไว้นะครับอาจจะเปลี่ยนปรับปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์นะครับก็น่าจะจะประมาณ สองสาม เดือนน่าจะ ประมาณนี้นะครับ นะครับนี่ก็เริ่มแล้วเนาะ เริ่มที่จะมีการไปตีมาร์กจุดต่างๆเพื่อจะ นำสินค้าโยกย้าย นะครับพอระบบก็ใกล้เสร็จเต็มทีแล้ว ตอนนี้ก็ต้องทำรองรับไว้ นะเราก็ต้องไปทำอยู่คนเดียวเนาะ จะรับโทรศัพท์หรือให้ทำได้ยากเพราะลูกน้องที่ไปด้วยเขาก็ไม่เป็นงาน ต้องคอยจับต้องคอยบอกอยู่ตลอดเวลา นะครับ เอาละมีคำถามเพิ่มตามไหมครับ
ยังไม่มีคำถามเจ้าค่ะ น้อมกราบแทบเท้าท่านอาจารย์ที่เมตตาเจ้าค่ะ น้อมกราบอนุโมทนาสาธุเจ้า
สาธุครับสวัสดีครับสาธุ
น้อมกราบสวัสดีเจ้าค่ะ